สวัสดีครับผมก็มาเจอผมนิวเตอร์ซียูนะฮะ เราก็เตรียมตัวอ้าวทำไมไม่เจอ อ๋อเหลือหนึ่งนาทีนะ เหลืออีกหนึ่งนาที กูเลยตกใจคิดว่ามันเกิดแล้วนะครับผมนะ ก็ผมอยู่ตำแหน่งนี้ประจำของผมนี่แหละครับผม ใครยังคงเท่าเดิมนะฮะเพิ่มเติมไม่มีจ้ะนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการวิ่ง speed นะ speed เออ speed speed นะครับผม speed ด้วยอาชีพพันกวางนะครับผม โอ้โห มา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 กูหวดให้ กูหวดให้ มา มา ฝ่ายเดียวกันกูหวดมึงเคยได้ยินปะ ชื่อแดงนะเนี่ย ชื่อแดงนะเนี่ย ห้าวไว้ห้าวห้าว หวดคาสามได้กัน เออ เอาดิ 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 นี่ ไม่มี ล้ำไป เอา เอา ไอ้ยา อัลโลยอัลโลยได้ได้เฮียได้ฟองที่ห้าแล้ว อันด้วยอันด้วยเฮ้ยเฮ้ย นี่ผมได้ฟองที่ห้าแล้ว ฟองที่หกครับ โอเคฟองที่หก นะฮะ เอาโหขาสูงตกขาสูงเลย <laughs> นะครับผมบายบายครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาก่อนกับผมนิวเตอร์ที่อยู่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กันนะครับ